ราคาทองคำก็ยังคงติดอยู่บริเวณแนวต้านที่ 1,960 นะครับ ก็ยื้อๆๆๆนี้แบบไม่สามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือแนวนี้ได้อย่างแข็งแกร่งเสียทีนะครับ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรลงมาด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันพุ่งแรงๆ มันมักจะตามด้วยการแบบ เนี่ยย่ออย่างน้อยก็ประมาณนี้หรือไม่ก็นิ่งๆไปเลยจนลากไปจนถึงชนเส้นนี้แล้วก็ไปต่อนะครับ แต่ดูจากประเด็นข่าวแล้วไม่น่าจะมีอะไรทำให้ไปต่อได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังปรับฐานลงมานะครับ อย่างต่ำที่สุดก็ 1950 นะครับ หรืออาจจะลึกลงไปถึง 1940 เลย ดังนั้นก็เตรียมเงินเผื่อไว้ถึงแนวรับเหล่านี้นะครับ ก็มี 5040 แล้วก็ 1930 เป็นแนวรับสุดท้าย ถ้าหลุดแนวนี้ stop loss นะครับ เพราะแปลว่ามันอาจจะวิ่งกลับมาเล่นในกรอบล่างที่ 1,900 ถึง 1,930 อีกครั้งก็ได้นะครับ แต่กลับกันถ้ามันเลือกไปข้างบนยังอยู่เนี่ยก็อาจไปถึง 1,980 นะครับ ก็ดังนั้นตอนนี้มันอยู่ตรงกลางอ่ะใครไม่มีของอาจจะเข้าครึ่งหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ก็ไปรอปล่อย 70 กับ 80 เงินที่เหลือก็มารอรับตามแนวรับที่กล่าวไปนะครับ